สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนน้องๆเห็นคลิปพี่แป้งชมตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับแว่นตาวิทยาศาสตร์สีชมพูค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆทำง่ายด้วยนะ และเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่น ชิ้นเท่านั้นค่ะ จริงๆของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ของลดช้านะพี่แป้งเลยเลือกมาทำวันนี้นะคะเพราะเมื่อวานพี่แป้งชมไม่ว่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะหากน้องๆไม่มีปุ่มจอยเนี่ยลองลบกลุ่มเก่าๆออกก่อนก็ได้นะคะ บางทีกลุ่มมันเต็มนะจากนั้นเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันค่ะว่าทำยังไง พอเข้า map มาแล้วนะคะให้น้องปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะเป็นคนสอนเองนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างไม่ต้องดู quest ตามนี้ก็ได้ค่ะน้องๆคนไหนที่มี tycoon อยู่แล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยไปเปิดห้องที่ว่างนะคะ ส่วนใครที่ไม่มี tycoon เลยก็สร้าง tycoon ก่อนนะคะแล้วน้องเนี่ยสร้างห้องข้างล่างก็ได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ห้องว่างอยู่ด้านบนแบบพี่แป้งชมนะคะ ขึ้นมาแล้วก็หาห้องที่ว่างอยู่นะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยใช้กุญแจอันนี้นะคะที่เขียนคำว่า lab นะคะ แบบพี่แป้งชมเลยนะคะ กุญแจตรงนี้นะคะจะได้จากการที่น้องเคย rebirth เท่านั้นนะคะ ซึ่งแป้งชมไม่รู้ว่ามือใหม่เนี่ยจะมีกุญแจเลยไหมถ้าไม่มีก็ต้อง rebirth ก่อนนะ เข้ามาปั๊บนะคะทำการเหยียบปุ่มแล้วทำการคุยกับนักวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ เขาจะให้เราสร้างปุ่มในห้องนี้ทั้งหมดให้เสร็จก่อนนั่นเองนะคะ พอเราสร้างเสร็จปั๊บนะคะให้น้องไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งนะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยเขาจะให้ quest นะคะ ตามหาของทั้งหมด ห้า ชิ้นนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะต้องมาใส่ในอ่างตรงนี้นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะน้องๆมันจะอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์นั่นแหละตามภาพของพี่แป้งชมนะคะแล้วน้องก็เอามาใส่อ่างได้เลยค่ะจากนั้นชิ้นที่สองนะคะจะอยู่บน obby สีรุ้งนะคะน้องๆเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ แล้วหันมาด้านหลังนะคะ มันจะมี obby อยู่ให้น้องๆปีน obby ขึ้นมานะคะเพราะน้องเห็นถนนที่มันเป็นสายรุ้งแบบนี้นะคะ จะมีกลมๆนะคะน้องๆกด E นะคะทำการเก็บของพอเราถือของเนี่ยเราจะเดินช้ามากๆเลยนะคะ ต้องทำใจตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาของนะคะ มาใส่ในอ่างที่อยู่ห้องวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมเลยค่ะจากนั้นพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปดูชิ้นที่สามนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆที่เป็นเหมือนแบบลานกว้างๆตรงนี้ที่มีที่นั่งเป็นแคมป์นะคะ ของเนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ ก็เอาของเนี่ยมาใส่อ่างเหมือนเดิม ชิ้นที่สี่จะอยู่ตรงโดนัทนะคะน้องๆก็เดินมาที่โดนัทได้เลย จากนั้นน้องๆก็เอาของไปใส่เหมือนเดิม ชิ้นที่ห้านะคะน้องๆสังเกตอะโวคาโดนะคะ จะมีอะโวคาโดอยู่จะอยู่ตรงหินตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาของมาใส่นั่นเองค่ะพอน้องใส่เสร็จปั๊บนะคะทำการกดที่อ่างนะคะคำว่า mix นะคะ พอเรา mix ของเสร็จปั๊บเรากลับมาคุยกับนักวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่งนะคะน้องๆของฟรีก็จะเด้งมาน้องๆสามารถกดรับได้เลย ถ้ามันไม่เด้งให้น้องกดออร่าด้านขวามือนะคะ อันที่สามสีชมพูนะคะ จะขึ้น quest มาแบบนี้น้องๆก็กดเคลมรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ